ยินดีต้อนรับกลับสู่ Auto Speed Vibes แหล่งรวมเรื่องราวของรถยนต์ที่คุณไว้ใจได้ไม่ว่าจะเป็นรถหรูสุดล้ำ หรือรถสายลุยที่พร้อมลุยทุกเส้นทาง และวันนี้เราจะพาคุณไปทำความรู้จักกับรถที่ถูกสร้างมาเพื่อคนรักการผจญภัยสายลุยตัวจริง และคนเมืองที่รักอิสระนี่คือ Ford Bronco Sport ปี 2026 โฉมใหม่ล่าสุด เตรียมตัวให้พร้อมเพราะนี่ไม่ใช่แค่ SUV ธรรมดาแต่มันคือการพัฒนาใหม่จดจากรุ่นคลาสสิกที่พร้อมลุยทุกเส้นทาง และดึงดูดทุกสายตาบนท้องถนน มาเริ่มกันที่สิ่งที่ทำให้ Bronco Sport ปี 2026 โดดเด่น Ford ไม่ได้แค่ปรับดีไซน์เล็กน้อยเท่านั้น แต่ได้ใส่ใจในทุกรายละเอียด ทั้งการออกแบบเทคโนโลยี และสมรรถนะการขับขี่แบบออฟโรดตัวรถยังคงเส้นสายยอทรงเหลี่ยม อันเป็นเอกลักษณ์ของ Bronco แต่เพิ่มความทันสมัยด้วยไฟหน้าเลดดีไซน์เฉียบกระจังหน้าใหม่ ขนาดใหญ่ขึ้น และตัวถังที่ดูบึกบึนยิ่งกว่าเดิม มันดูพร้อมจะพุ่งเข้าป่า และมันทำได้จริงรุ่นนี้ถูกออกแบบมาเพื่อการผจญภัย อย่างแท้จริงรายละเอียด อย่างขอบซุ้มล้อทรงเหลี่ยมราว หลังคาทรงแข็งแรงและแผ่นกันกระแทกด้านล่าง งอล้วนบ่งบอกว่า SUV คันนี้เกิดมาเพื่อธรรมชาติ ใต้ฝากระโปรง Bronco Sport 2026 มาพร้อมขุมพลังให้เลือก 2 แบบรุ่น มาตรฐานใช้เครื่องยนต์ 1.5 ลิตร EcoBoost 3 สูบ ให้กำลัง 181 แรงม้าประหยัดน้ำมัน และเหมาะกับการใช้งานในชีวิตประจำวันส่วนใครที่อยากได้พลังมากกว่านี้ ยังมีตัวเลือกเครื่องยนต์ 2.0 ลิตรเทอร์โบ 4 สูบให้แรงม้าสูงถึง 250 ตัวทำให้ SUV คันนี้กลายเป็นยานพาหนะสายลุยตัวจริง เครื่องยนต์ทั้งสองมา พร้อมเกียร์อัตโนมัติ 8 สปีด ที่ให้การเปลี่ยนเกียร์นุ่มนวลและตอบสนองได้ดีทั้งขับในเมืองหรือไต่เขา ในเรื่องของสมรรถนะไม่ใช่แค่หน้าตาที่ดูแข็งแกร่ง Bronco Sport ยังขับขี่ได้ยอดเยี่ยมทุกรุ่นย่อยมาพร้อมระบบขับเคลื่อน4ล้อเป็นมาตรฐานทุกรุ่น และยังมีโหมด Go หรือ Crossover Any Terrain ที่สามารถปรับให้เข้ากับสภาพพื้นผิวต่างๆ เช่นโคลนทรายหิมะได้เพียงปลายนิ้วสัมผัสระบบกันสะเทือนถูกปรับใหม่ ให้ยกสูงขึ้น มีความยืดหยุ่นที่ดีกว่าเดิม ช่วยให้คุณลุยทางลาดชัน หรือเส้นทางหฤโหดได้อย่างมั่นใจ SUV คันนี้เหมือนแพะภูเขาที่ปลอมตัวมาในร่างรถ ภายในห้องโดยสาร Bronco Sport เน้นทั้งความทนทาน และความสบายวัสดุภายในใช้แบบที่ทนทานต่อฝุ่นดินโคลน และสามารถทำความสะอาดได้ง่ายเบาะนั่ง และพื้นปู ด้วยวัสดุที่เหมาะกับการใช้งานหนัก แถมยังมีฝาขวดในห้องเก็บสัมภาระด้านหลังติดตั้งมาให้ด้วยเป็นรายละเอียดเล็ก ๆ ที่สายแคมป์จะต้องชอบ แม้จะลุยแค่ไหนแต่เทคโนโลยีก็จัดเต็ม Sync 5 ใหม่ล่าสุด มาพร้อมหน้าจอสัมผัส ขนาด 13.2 นิ้วรองรับ Apple CarPlay และ Android Auto แบบไร้สายมีระบบสั่งงานด้วยเสียง และรองรับการอัปเดตซอฟต์แวร์ผ่านออนไลน์จอแสดงผลหลังพวงมาลัยเป็นแบบดิจิทัลที่ปรับแต่งได้ตามใจ และยังมีระบบกล้องรอบคัน 360 องศาช่วยให้คุณจอดรถหรือขับผ่านทางแคบได้อย่างสบายใจ ระบบความปลอดภัยก็ครบถ้วน Ford Co-Pilot 360 เป็นมาตรฐานทุกรุ่นมา พร้อมระบบควบคุมความเร็วอัตโนมัติแบบแปรผันระบบช่วยให้อยู่ในเลนระบบตรวจจับจุดอับสายตาแจ้งเตือนการจราจรด้านหลัง และระบบเบรกฉุกเฉิน อัตโนมัติไม่ว่าคุณจะขับในเมือง หรือลุยป่ารถคันนี้ก็พร้อมดูแลคุณทุกเส้นทาง พื้นที่เก็บสัมภาระก็ใช้งานได้จริงรุ่นปี 2026 มีพื้นที่เก็บของสูงสุด ถึง 65 ลูกบาศก์ฟุตเบาะหลังพับได้ราบเพิ่มความสะดวกในการใส่ของขนาดใหญ่ประตูหลังเปิดสูง เพื่อให้เข้าถึงพื้นที่ง่ายขึ้น และยังติดตั้งไฟเลดส่องสว่างเหมาะกับกิจกรรมตอนกลางคืน รุ่นย่อยของ Bronco Sport ก็เลือกได้ตามไลฟ์สไตล์รุ่น เริ่มต้นให้คุณได้ฟีเจอร์ลุยๆ ในราคาคุ้มค่าส่วนรุ่น Big BEND Outer Banks และ Balance จะเพิ่มความหรูหราความสามารถในการลุย และเทคโนโลยีที่มากขึ้น โดยเฉพาะรุ่น Balance ที่มาพร้อมช่วงล่างพิเศษเครื่องยนต์แรงสุด และระบบช่วยปีนเขาทำให้คุณพร้อมออกนอกเส้นทางอย่างแท้จริง ในเรื่องของราคารุ่นพื้นฐานของ Bronco Sport 2026 เริ่มต้นที่ประมาณ 32,000 ดอลลาร์หรือราว 1.1 ล้านบาท ส่วนรุ่นท็อปอย่าง Balance จะอยู่ที่ประมาณ 44,000 ดอลลาร์หรือเกือบ 1.5 ล้านบาท เมื่อเทียบกับคู่แข่งอย่าง Jeep Compass Trailhawk หรือ Subaru Forester Wilderness แล้วถือว่าคุ้มค่าทั้งในด้านสมรรถนะความอเนกประสงค์และความคุ้มค่าในระยะยาว สิ่งที่ทำให้ Bronco Sport โดดเด่นกว่าคือความสารพัดประโยชน์มันไม่ใช่รถที่เหมาะแค่ลุยป่าแต่มันขับขี่สบายในเมืองใช้ได้ ในทุกวันเหมาะกับทั้งคนทำงานครอบครัวและสายเที่ยวการออกแบบมีสไตล์ขับขี่นุ่มนวลเทคโนโลยีล้ำ และความสามารถในการลุยที่ไม่ธรรมดา ถ้าคุณเป็นคนที่ชอบค้นหาทางใหม่ หรือไม่มีทางให้เลือกเลย Bronco Sport ปี 2026 คือคำตอบ Ford ได้สร้างรถที่ไม่เพียงแค่แกร่งแต่ยังฉลาด ไม่ใช่แค่พร้อมลุยแต่ยังเข้าใจไลฟ์สไตล์ของคุณจะลุยเดี่ยว เดินทางกับเพื่อนหรือพาครอบครัวออกไปหาธรรมชาติ รถคันนี้จะไปกับคุณได้ทุกที่ ท้ายที่สุดแล้ว Ford Bronco Sport 2026 ไม่ใช่แค่รถยนต์ แต่มันคือคำเชิญชวนให้ออกสำรวจโลกออกไปเจอฝุ่น เจอทางลูกรัง และค้นหาสถานที่ใหม่ๆ มันคือการนำจิตวิญญาณของ Bronco ดั้งเดิมมาผสมกับเทคโนโลยี และความพร้อมในการผจญภัยแห่งยุคใหม่ ถ้าคุณพร้อมจะหนีออกจากความจำเจรถคันนี้พร้อมจะพาคุณไป ขอบคุณที่รับชม Auto Speed Vibes ช่องของคุณสำหรับรีวิวรถสุดฮอตการเจาะลึกรถใหม่ และข้อมูลวงในที่คุณหาไม่ได้จากที่อื่น อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามจะได้ไม่พลาดรีวิวรถคันต่อไปแล้ว เจอกันใหม่ ในคลิปหน้าอย่าลืม หมุนล้อของคุณให้หมุนต่อไปและส่งต่อพลังของคุณให้โลกรู้